สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kotchaporn Engchuan กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในโครงการ Chinese English Program ของโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์จังหวัดสตูลค่ะ สำหรับในมุมมองของดิฉันนั้น การศึกษาถือเป็นสิ่งสำคัญในทุกยุคของมนุษย์เสมอ แต่การศึกษาในศตวรรษที่ 21 นั้น มักจะมีการเน้นทักษะที่สามารถใช้ได้จริง เท่าทันเทคโนโลยี อีกทั้งยังต้องก่อให้เกิดประโยชน์ในการประกอบอาชีพในอนาคต และเนื่องจากการเกิดพัฒนาการอย่างรวดเร็วของมนุษย์ทำให้ครูผู้สอนจะต้องปรับตัวในหลาย ๆ อย่าง ทั้งในการศึกษาหาความรู้ใหม่ ๆ เพิ่มเติม ทั้งการเข้าใจในตัวของผู้เรียนมากขึ้น และยังมีสิ่งสำคัญ คือ ผู้เรียนควรฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์เป็นอย่างมาก เพราะเป็นสิ่งจำเป็นในยุคนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ควรควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้สามารถนำความรู้และคุณธรรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จนทำให้อยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข แต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายของการศึกษาทุกยุคทุกสมัย ล้วนแล้วแต่ต้องการผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพออกสู่สังคมโลก